ก็เป็นอาหารปลาสักหน่อย
พามาดูลำน้ำห้วยหนองคลองบึงนี่ถือว่าเป็น ที่รองรับน้ำซึ่งไหลมาจาก พื้นที่ต่างๆด้านบน วันนี้พายุคมปาซุ ได้พัดเข้าสู่ประเทศไทย ทางภาคอีสานตอนเหนือ แถวจังหวัดสกลนคร ก็ได้รับอิทธิพลฝนตกตลอดทั้งคืนเลยหนักบ้างเบาบ้าง สังเกตดูน้ำก็เพิ่มขึ้นเล็กน้อยน้ำในลำห้วย บริเวณน้ำท่าวัด ท่าสิมน้ำนี่ก็เป็นที่อาศัยอยู่ของ ปลาพันธุ์ต่างๆมีทั้งปลาธรรมชาติ
สา
และก็ปลา ที่เอามาปล่อยเพื่อเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลา ปลาบางตัวไม่อยากจะอยู่ที่นี่ย้ายไปอยู่ที่อื่น ก็ได้เป็นอาหารของชาวบ้าน ชาวบ้านก็นำไป เป็นอาหารถูกสะดุ้งถูกมองถูก แหถูกอวนไปก็ไม่เป็นไรตัวอยู่ก็ขยายพันธุ์ต่อไปเรียกว่าเป็นแหล่งอนุรักษ์พันธุ์ปลาแห่งหนึ่งของ เขตแถวนี้ เพราะว่าบริเวณนี้ก็เป็นที่เชื่อมต่อระหว่างลำห้วยหลายๆลำห้วย ห้วยซันห้วยเลิงปลาค้าห้วยลำปลาหาง นะก็จะบรรจบกัน มีน้ำตลอดทั้งปี เกษตรกรผู้ขยันขันแข็งก็จะอาศัยน้ำ ในการปลูกผักปลูกหญ้า ทำนาอะไรต่างๆก็ได้ผลผลิตมากพอสมควร แต่ว่าในปัจจุบันก็มีเกษตรกรบางส่วนใช้ยาฆ่าแมลงในการฆ่าหญ้า ก็ทำให้สารพิษไหลลงสู่แม่น้ำเป็นอันตรายต่อสัตว์สาวาสิ่งต่างๆแม้กระทั่งต่อมนุษย์เราเองเราก็ได้รับผลกระทบเหมือนกัน น้ำมีสภาวะเย็นนะไม่ว่าน้ำอะไรก็แล้วแต่โดยธรรมชาติของมันเป็น สภาพที่เย็น เป็นน้ำที่สะอาด นะตกลงมาจากฟากฟ้าก็สะอาด น้ำมีลักษณะมีความ สามัคคีกัน นะไม่แตกไม่แยกจากกันมีความสมัครสมานสามัคคีกัน ถ้าเราเอาไม้หรืออะไรขีดลงไปในน้ำมันก็จะประสานกันอย่างรวดเร็ว น้ำมีลักษณะไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำไหลไปเรื่อยๆไม่ย้อนกลับคืนมา เราก็ได้ข้อคิดเตือนจิตเตือนใจ จากน้ำ ว่าให้เรา ทำจิตทำใจให้เหมือนน้ำให้เย็นนะ ให้เย็นให้มีความสมัครสมานสามัคคีอยู่ร่วมกันในหมู่ในคณะ ก็ให้มีความสมัครสมานสามัคคีกันอย่าทะเลาะเบาะแว้งกัน นะถ้าทะเลาะแล้วก็สมานกัน สามัคคีกัน ในครอบในครัวมีพี่มีน้องมากมายหลายคนก็ ร่วมด้วยช่วยกันอย่าทะเลาะวิวาทกัน ให้ เรียกว่ามีความรู้รักสมัครสมานสามัคคี และก็น้ำสายน้ำนี่ ไม่มีวันที่จะหวนกลับคืนมาชีวิตของคนเราก็เหมือนกัน ก็ หมุนไปสู่ความแก่ความเจ็บความตายในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ จงประกอบคุณงามความดี ให้มากเพื่อจะได้เป็น ที่ยกย่องเชิดชูให้แก่อนุชนรุ่นหลัง